อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะทำอะไรกันเอ่ย
เล่นไม่สั้นไม่ยาว
เออคนไหนจับเอานี่คุณยายมีไม้มา
เอาก่อนเอาก่อน
ใครจับได้สั้นที่สุดคนนั้นจะได้กินขนมไหนขนมยกขึ้นสิครับยกขนมขึ้นเลยนี่อ่า
โอ้ก่อนเอาพี่ พี่ป๋อง พี่ป๋องกินล่ะ
<laughs>
มันรู้เรื่อง
จะจับได้สั้นไหมเนาะอ้าวอ้าวพี่จับก่อนอ้าวพี่ปองจับเปเปอร์จับเอาแทกกันดูใครสั้น
ได้มันก็กินแล้วอย่า
พี่ป๋อง
ใครยาวอ้า
เอาของหยิบก่อน
ได้กินได้กินเลย
ปิงปองกินเลยอย่ากิน
พี่พี่เปิ้ลไม่ได้
ขอกิน
กินคนละคำเอาช้อนมาดีกว่าไหมลูก
กิน
อาหารหมดแล้ว
เอาช้อนมาดีกว่าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายไปเอาช้อนมาให้เนาะ
ตาหนูแล้ว
เด็กๆชอบอยากกิน
ตาหนูอยากกินอีกอ่ะตาหนู
อ่า
ตาหนู
อ่า
ตาหนูก็ตาหนู
อ่าให้หนูก่อนใครได้ไม้ยาวได้กิน
ต้องบอก
ได้ไม่ยาวแน่นอนหนูต้องได้ไม่ยาว
อืมได้ไม้ยาวจับไว้
ได้ไม่ยาวเว้ยโอ้
ต้องเอา
เอาให้นี่กินสองให้ให้นี่กินสามคำอันนี้กินสองคำอันนี้กินคำหนึ่งอะไรเร็วใครใครได้ไม้ยาว
ไอเปอร์ หนู สุด
สุดกินเยอะกว่าเพื่อนเอา
หนู
หนูเหรออ่ะหนูก็กิน
เปเปอร์เปเปอร์ดูหนูได้
กิน
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
พี่หนึ่งพี่หิวมาก
สองอันนี้สองอันนี้สอง
เออเอาน้องน้องอ่ะเอาน้องอ่ะเอา
กินสามคำ
อ่ะกินสามคำ
หนูขอกินฟินนึง
เออกินอันไหนก็กินเลยอืมเอา
เออหนึ่ง
หนึ่งเอาอีกลูกเอาจับให้น้องหน่อยจับให้น้องหน่อยอ่ะ
หนึ่ง สอง
โอ้
ว้าโอ้เอ้ยหล่นแล้วโอ้ยทำไมไม่เอาใหม่ล่ะลูกเอ้ย
สองเอาอีก
อ่ะเอาอีกเอาอีกครับเอาอีกเอา
เอาอีกเอาอีก
ยังไม่เกิน
ไปใกล้ๆปากเลยเอาไปใกล้ๆปากเลย
ก็ตากก่อนสิ
เออเลยพี่ปิงปองหิวมากอะนะตอนนี้เราจะกินให้หมดเลยนะอันนี้ยายซื้อมาชิ้นละยี่ยี่สิบเก้าบาทนะเนี่ย
โหถูกจัง
สามแล้วบ่
อืม
สามแล้วเอาปิงปองหนึ่งคำ
อีกบองหนึ่งอะ
กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
กินแล้วคือเอามือหยิบเลย
เอาใหม่อ่ะ เอาไม้อยู่ไหน
มาอยู่เด้ออยู่กับเปเปอร์
เอาแล้วไหม
เอาใครจับได้ยาวได้กินเยอะใครจับได้สั้นได้กินน้อยอ่ะ
เราจะกิน
โอ้
มา
เอาเอายาวสุดได้กินทุกคนนั่นแหละแต่ว่าใครได้กินมากกินน้อยอ่ะ
เอาไอ้ไอ้ไอ้เอา
เอาเปเปอร์เอาแล้วปิงปองเอา
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้เอา
เอาไว้
เอาพี่ปกป้องกินสามปิงปองกินสองเปเปอร์กินหนึ่งอ้าว
ไอ้เปอร์ได้กินเยอะ
อันนี้ขอชิมก่อน
เอาชิมก็อุ้ยอันนี้อร่อยนะนุ่มดีนะ
แต่เดี๋ยวให้ป้ากิน
อืม อ่ะอ่ะกินเลย
ไอ้บอกว่าเสร็จกู
สามคำนะครับ
ไอ้บอกว่าเสร็จกู
เสร็จแล้วเหรอ
หนึ่ง
หนึ่งแล้วอ่ะเอาไม้มาเก็บลูกเอาไม้มาเก็บครับ
สอง
อืม
สามขอกินบ้าง
อืมอ่ะปิงปอง ชอบอันไหนก็เอาไปใกล้ๆปากเลยลูกไปใกล้ๆเลย
เอ
เออ
อ
อืมเอา ขนมมีประโยชน์นะนี่ ขนมนี่ นี่
ขนม
เออ พี่อย่าทำใส่น้อง เอากิน เดี๋ยวให้เปเปอร์เอาเปเปอร์กินเลยเอาไปเอาไปใกล้ๆน้อง
สอง
เปเปอร์กินหนึ่งคำ
เอาไปใกล้ๆน้องกินคำใหญ่ๆเลยลูก
เอาไป
คำใหญ่ๆเลย เอาอันไหนเปเปอร์ชอบอันโน้นอันโน้นเอออันโน้นเออ
หนึ่งคำ เอาหนึ่งคำ
อืม
คำใหญ่ๆ
คำใหญ่ๆเลยลูก
เอาสองดิ
หนึ่ง
ไปได้เลยครับ
คำเดียว
ขอให้หนึ่งอย่าโกงสิ
<laughs> กติกาเอาตัวเล็ก
กติกากติกาคือกติกา
เออให้น้องอีกคำหนึ่งอ่ะโหโอ้โอ้โอ้เอาเอาเอาเยอะ
โอ้ขี้โกงมาก
<laughs>
พี่จะกินอีก
โอ้โหคำใหญ่
ขี้โกงมาก
ใหญ่ด้วย
นี่อันนี้ขี้โกงขี้โกงขี้โกง
เออพอแล้วลูกพอแล้วอันนั่นนั่นนั่นอันนี้มัน เอาอ้ำครับเอออ้ำครับอ้ำครับ
เปเปอร์ขี้โกง ขี้โกงเอขี้โกง
เออเออ เออเอาให้กินอีกคนละคำก็ได้เอาเอาเอา
ขี้โกง
งั้นไม่ต้องเล่นเลยกินเลยไหม ไม่ต้องเล่นกินเลยไหม
ไม่ เปเปอร์จะขี้โกง
เออน้องจะค้ำถ้าน้องบ่กินข้าวน้องกินข้าวหน่อยค้ำ เนาะน้องตัวเล็ก
พอแล้วเปเปอร์พอแล้ว
น้องตัวเล็ก น้องตัวเล็ก น้องตัวเล็กให้น้องกินเยอะๆ
หยิบสองคำ
เออเออเออโอ้ย